906อ่ะรวยงวดนั้นอ่ะ ใช่ไหมล่ะรวย เอ้า <coughs> บ่ถือแต่ขอนไม่ซื้อ20 บาทก็รวยมือน่ะ เอาแคปไหม พี่น้อง เนี่ยทุนน้อยอาจารย์ก็เมคมาให้แล้วนี่เม็ดเดียวนี่อ่านออกไหมเนี่ยเม็ดเดียวเนี่ยมันอ่านแล้ว หรือว่า376ท่านนายกล่ะ เดี๋ยวจะให้เลขธูปแล้วนะครับทุกคนอาจารย์จะได้ไปวังอนันตะแล้วนะครับ เลขกินเผ็ดยังเลิกได้วันเดียว2 วันเองพี่เก๋ <laughs> เอาอย่าเพิ่งเบิ่งถูกอย่าเพิ่งเบิ่งถูกมาออมสินต่อ 5,000นะครับฝากแชร์ด้วยนะอาจารย์พูดได้ดีนะ อาจารย์พูดเพื่อไม่ให้มาด่าอาจารย์ไงถ้ามันไม่ถูกมาเนี่ย ถ้าผมบอกว่านี่ซื้อตัวนี้รวยเลยไม่ถูกมาผมหมาเลยนะ อาจารย์ก็อยากให้ถูกนั่นแหละเอาอาจารย์แคปหนังไว้นั่นน่ะ เอาชุดเน้นครับ เอา อาจารย์จะบอกให้นะ เลข50เนี่ยถ้าใครเป็น FC ผมปล่อยไปตั้งแต่ยังไม่อั้นลอตเตอรี่ผมเนี่ย มีเป็นปึกเลย มีเป็นเนี่ยเลยเพราะว่าผมปล่อยไปแล้วใครเป็น FC ผมจะเห็นว่าเลขนี้อาจารย์ปล่อยไปหลายวันแล้ว แต่วันนี้ที่ทุกคนเข้ามาดูหนึ่งแหละมารอขอขมากรรมสองเลขธูปปู่ครับอยู่ในมือครับเนี่ยเลขธูปปู่อยู่ในมือนี่เนี่ย นะ มา เดี๋ยวอาจารย์จะให้เลขธูปปู่ใครจะรอขอขมากรรมก็รอใครที่ได้เลขธูปปู่แล้วไม่รอก็ไปนอนได้นะครับใครที่ อาจจะตอนนี้ก็จะมีทั้งคนชอบอาจารย์บ้างดูอาจารย์คนไม่ชอบก็บอกว่าบักฮาเนี่ย พูดเยอะพูดมากนะครับ ไม่ให้หวยกูสักที บักฮานี่เว้าดูเว้าร้าย จะพูดให้ฟัง คนเรา ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราก็ต้องคุยกันบ้างพูดคุยกันบ้างไม่ใช่มาเอาแต่หวยถ้าเรามาแค่หวยเราก็ได้แค่หวยแต่ถ้าเรามาด้วยความศรัทธาเราก็จะได้ความรวยกลับไปนะครับ เนาะการเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนี่ย ก็ต้องคุยกันบ้างอาจารย์ไม่ได้มาไลฟ์สดทุกวัน16 วันอาจารย์ไลฟ์ครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ก็ให้อาจารย์ได้พูดบ้างอาจารย์เวลาอาจารย์บอกว่าเนี่ยทุกคนอาจารย์เจ็บท้องนะ จะไม่ให้อาจารย์พูดเลยมันมีคนนึงมาถามด่าผมว่าทำไมก็พูดเกินคืออาจารย์เจ็บท้องอาจารย์ไม่สบายใจอาจารย์ปรึกษาใครได้ล่ะ อยู่บ้านวันนี้ตอนนี้ไม่มีใคร ก็ถามลูกศิษย์ลูกศิษย์มีประสบการณ์อาจารย์กินอันนี้นะจะหายนะก็ได้แบ่งปันกันนะครับแค่นี้มันจะเป็นอะไรบ้างคนอาจารย์พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ด่ากันจะให้แต่หวยเอาเขามาเสี่ยวตะเลข ก็สิว่าอ่านถามข้าวกันเลยว่าสิเอาตายตะเลข เอียงกันเลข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 กันเอาตะเลขกับพูนออกไปมันรีเบิ่งตอนสุดท้ายพุ่น เป็นเพื่อนกันหวยไม่เข้าบางคนนี่ด่าเลยด่าพ่อด่าแม่แล้ววันที่เข้าไปอยู่ไหนเคยทำอาจารย์เคยทำได้เม็ดเดียวติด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 3ตัวติดติดติดก็ทำมาแล้วแต่ช่วงนี้ฮานอยต้องบอกเลยกับเรามันหลุด ก็หลุดบ้างเขาบ้างแต่บางคนก็ดีนะไม่เข้าก็สู้ๆนะอาจารย์ตามเหมือนเดิมก็ดีใจนะแต่บางคน แม่งไม่ถูกอีกแล้วหมดเยอะเลยไม่เห็นจะเข้าเลยเนี่ย คือการพูดแบบนี้อาจารย์ก็เสียใจนะ ครับอาจารย์ก็อยากให้เข้านะ ผู้ใดเป็นบ้าให้เรียกว่าอยากให้เข้าเนาะ ก็อยากให้มันเข้าเลย เข้าเราก็ดีใจลูกศิษย์ก็รวยกันไม่มีใครชอบโดนด่าแต่ว่าคนที่แบบไม่เข้าแล้วให้กำลังใจกันนี่คือเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีจะเห็นในยามที่ลำบาก นะครับ วันนี้หุ้นปังๆหุ้นในกลุ่มเนี่ยปังทุกวันใครอยู่ในกลุ่ม VIP หุ้นเราเม็ดเดียวแตกทุกวันจริงไหม ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ธูปครับชุด199วันนี้เปิดแค่โปรธูปพอติดตามมา 6-7 ปีนะครับตั้งแต่ว่าท่านซื้อเลขนี่ FC ตัวยงแต่ก่อนอาจารย์ไม่ได้ให้หวยนะอาจารย์ ชอบอาจารย์พูดตลกดีคลายเครียดขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจนะธูปชุดหนึ่งมีอยู่9แท่ง199ครับรวมส่ง พิมพ์คำว่าสนใจ add ไลน์มาเดี๋ยวเอา ID ไลน์ให้ add มาใครจะบูชานะครับได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับกลุ่ม VIP มีทุกหวยได้หวยไวนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยเข้าครับ <laughs> ฮานอยนะไม่ค่อยเข้านะ ให้ add มาใครจะบูชานะครับได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับกลุ่ม VIP มีทุกหวยได้หวยไวนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยเข้าครับ <laughs> ฮานอยนะไม่ค่อยเข้านะ นะขอโทษนะทุกคนช่วงนี้ไม่มีอะไรให้โม้เลยไม่เข้านะลาวก็ตายนะครับ ให้ลาวไปออกหน่อยนะ42นะ ยามีเงินเลขอาจารย์ไม่มานะเลขอาจารย์เขาดีดีวาสนาคนมาคือกันแม่นครับพี่ บางคนก็เป็นอย่างสี่แหละอ่ะใครอยากบูชาอะไรเนี่ยพิมพ์สนใจหรือว่า add ID ไลน์นี้ก็ได้แล้วมาบูชาธูปนะบางคนก็เป็นอย่างนี้นะครับ กินกายบิตคอนขอบคุณนะคือบางคน เวลาหวยอาจารย์เข้าเนี่ยไม่ได้ซื้อ นะพี่แปะไว้ก่อนขอบคุณดาว15ดวงครับ บางคนเนี่ยเวลาเลขอาจารย์เข้าไม่ได้ซื้อแต่เวลาซื้อแม่งเสือกไม่เข้า เนี่ย เขาเรียกว่าบุญวาสนา อ๋อนอน ไม่มีคำว่ากดเข้าลิงก์เข้าไปในกลุ่ม ระวังนะครับเพจปลอมมันเยอะ หน่อยเจ้ามือล็อกไว้กับผมว่าอย่างนั้นแหละนะ ผมว่าอย่างนั้นแหละพิมพ์ว่าสนใจได้นะครับ ฮานอยเราที่แปะไว้ก่อนส่งผิดแล้วเมื่อกี้ขอบคุณดาว150ดวงนะครับขอบคุณมากครับสนใจสอโอนสนใจใจเลยเดี๋ยวมันเด้งดิ้งไปเราก็แอดมา ผมว่ามันล็อกหนีว่ะ16วันไม่เข้าเลย โอ้แม่งนี่ มีนากับเมษาเราเข้าเอาตอนนี้มันล็อกหนีเราก็จะไปเล่นมัน เราไม่เล่นเดี๋ยวมันก็กลับมาให้เราเข้าใช่ไหม เคยเข้ากลุ่มว่ากลุ่มป้อมนี่หนึ่งมันจะขายหวย มันจะปักเว็บพนัน ถ้ากลุ่มปลอมเนี่ยมันจะขายหวยกับปักเว็บพนันของแท้ไม่มีปักเว็บพนันไม่มีขายหวยไม่มีหลอกลวงเลขบัญชีเดียวคือบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ป ซื้อปลาแดกน้ำข่อยดิจังแมน นะครับถ้ามันขายหวยแล้วปักเว็บพนัน ล่าสุดมีคนมาทักไอ้บ้านดาวเรืองเนี่ยผมขอพูดเลยเนี่ยมันไปหลอกลวงคนเยอะที่สุดเดี๋ยวผมจะแจ้งความจับมันนะครับ นี่เคแตก3ตัวใครอยู่ในกลุ่มวันนี้วันก่อนนี่เคแตก3ตัวแล้วก็เม็ดเดียวด้วยนะครับ ใครอยู่ในกลุ่มนะใครเล่นหวยอื่นนะแต่น้อยไม่เข้าครับ นะ เคยเข้าไปมันบอกซื้อหวยปลอมนะครับปลอมนะเห็นปุ๊บอย่างนั้นปลอมเลยเลขเสื้ออาจารย์สวยโอเคมาเอาธูปปู่กันแล้วก็ขอขมากรรมครับจะได้ อาจารย์จะได้ลงไลฟ์นะครับเพราะว่าจะได้ ไปดูแก้บนวันนี้แก้บนปู่อนันต์นะใครอยากดูแก้บนเนี่ยอาจารย์จะไลฟ์ให้ดูนะครับ โอ้ยเก็บทองพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปธูปปู่เนี่ยเด้อ ธูปปู่มันขึ้นไม่ชัดอาจารย์แปลให้แล้วกันอาจารย์เห็นอย่างนี้นะใครเห็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปแต่ว่าอาจารย์เห็นแบบนี้นะ มันเอาหน้าอาจารย์ได้อยู่อย่างนี้เคอีกวันก่อนใช่ไหมพี่แปะไว้ก่อนวันนั้นนี่เคแตก3ตัวแล้วมันช่วงบ่ายเม็ดเดียวด้วยใช่ไหมพี่ แล้วก็หุ้นเข้าหมดเลยนะห้างอะไรเข้าหมดนะวันนั้นเนาะ ใครอยู่ในกลุ่มเนี่ยปังเล่นหุ้นนะช่วงนี้ปังนะ ก็การเล่นหุ้นอะไรก็เป็นแค่เรื่องสมมุติ อันก็จะอ่อนแก้บนหนังกลางแปลงพี่ลุงอาจารย์บอล กินยาเด้ออย่าลืมคันได้กินเรื่อยเก็บท้องอีกแล้ว ซื้อเลขเอ้ย613913เนี่ยนกฮูกตาโตนี่ขึ้นเป็นคุณหมอประจำตัวนะครับ พี่สาวผมเองเป็น หมอผ่าตัดนะครับ ล่าสุดเนี่ยพี่สาวผมพาผมไปตรวจหัวใจวันนั้นไปเอ็กโคหัวใจ แต่ ผลของอาจารย์นอตตี้ปกติแต่พี่สาวผมผลไม่ปกติได้ไป จี้หัวใจที่โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นไงครับพาผมไปตรวจแต่ตัวเองได้ไปทำ <laughs> นี่เคอีอาจารย์แตกบ่อยนะคะใช่พี่ มันเข้าบ่อยจริงหุ้นเราเน่ะเข้าบ่อยจริงนะครับธูปปู่อาจารย์เห็น613อาจารย์ก็เลยกลับหัวเป็น913ก็เป็น616313ถ้าจะตัดอีกตัวก็9193เห็นไหม เช้ากระเด้ง3เห็นไหมใครอยู่ในกลุ่มบ้างครับหุ้นผมเข้าไหมอ่ะพูดดิ เห็น619เอ้าเห็นอะไรกันบ้างครับทุกคนคือเห็นเป็น679 619เห็น673 673มันซื้อไม่ได้พี่นวลมันเลขท่านนายกพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จุ้งเรื่องเรืองกิจ <laughs> ป่องมา136เอา หุ้นเข้าค่ะใครอยู่ในกลุ่ม VP มีหุ้นนะครับมีทุกหวยเอาแต่กลุ่ม V ผมไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะถ้ากลุ่มจริงอ่ะ ให้เลขอย่างเดียวคนบ้าเลขก็อยู่ในหันละ แต่เอื้อยข่อยยังอยู่นะ <laughs> เอาคือเห็น619กัน สู้ไหมอ๋อ เห็นหยังเห็นหยัง หอยคือเห็น619หลายแต่ อ้าวลูกศิษย์ทำไมเห็น619กันเยอะจัง เอ้า โอ้ยให้ข่อยกะสิซื้อคือกันละ619กันหมู่เจ้าเห็นจังซั่น เห็น619บ่เดี๋ยวนี้ ผมก็จะซื้อเหมือนกัน618 618กับ613ก็ตัวเดียวกันพี่ เอา ข่อยดีซื้อทุกเลขละมือนี่ ต้องเอาไว้ในใจมัน โอ้ หลบลิขสิทธิ์ ต้องเอาไว้ในใจอย่างในใจไอ้ ต้องเอาไว้ในใจ เล่นเองขำเอง เล่นเองขำเองวะ เอาปะเดี๋ยวจะบ้าขอขมากำจีได้ไปนอนอาจารย์ก็จะไปได้ไปเบื้องหนังไปแก้บนน้ำเขาเดี๋ยวมันเดือดแล้วนะครับจีได้เฝ้าไปเฝ้ากลับขึ้นกันเพราะว่าการบ่ค่อยสำบายท้องนะครับเด้อปะเดี๋ยวเรามาขอขมากรรมกันนะครับเด้อ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแผนกล้อง